สวัสดีครับวันนี้เราจะไปขุนแปะ
อ่า นี่นะครับผม ห้องที่เราจะนอนวันนี้คืนนี้ คนละห้าร้อยบาทอาหารสองมื้อนะครับ ใช่คนละห้าร้อยบาทสองคนหนึ่งพันบาท นี่ข้างในนะครับห้องนอน ก็จะมีมุ้งครับผม มีที่นอนผ้าห่มให้ อ่า มาดูส่วนในห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็นี่ ครับ แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ ออกมาก็จะเจอวิวแบบนี้ นะครับวิว หน้าห้องพักของเรา ทุ่งนา ซึ่งเกี่ยวไปแล้ว ก็สวยอีกแบบ อ่าสวัสดีครับถึงแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ขุน
ขุนแปะ
แปะครับผม
ใช่ค่ะ
สวนดอกไม้ ไฮเดรน
ไฮเดรนเยียค่ะ
เยีย ครับผมเดี๋ยวเรามาหาถ่ายรูปกันสวยๆกัน ไปเลยครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยเย็นนะครับแต่ว่าแดดมันแรง
น้องไปทางไหนเหรอ
อืม นี่นี่ก็ได้ มันมีสองสี ไปกันต่อครับ หามุมถ่ายรูปกัน ตรงนี้มี ร้านขายน้ำขายกาแฟด้วยนะครับ สำหรับคนที่หิวน้ำก็แวะดื่มกันก่อนได้ อ่ะ เข้าไปเลย แสง แสงเริ่มอ่อนลงนิดๆละ ไปต่อครับผม ทุ่งมาเกร็ต ให้เลย
นั่งรถหันหลังให้รถอีก
อยาก อยากรู้ก็นั่ง อ่ะนั่งตรงนี้ก็ได้
โอ้ย
บอกเขาว่าเพิ่มข้าว
<laughs> โอ้ย ลงหัว
ใช่
เนาะพี่เนาะมันเป็นต้นไม้อย่างเงี้ยเนาะ
สวย สวยอยู่
เป็นซุ้มดอกไม้ เย้ โหดูทางครับ อือหือ นี่เลย พี่เขาบอกเป็นถนนสองเลนนะฮะ <laughs> สองเลนก็คือล้อซ้ายล้อขวา โอ้ดูทางครับ ถ้าคนจะมานี่ ต้องจ้างรถมาอย่างเดียวฮะ ขับเองไม่รอด
พี่บอกว่าต้องใช้สมาธิ
ใช่ อ่า
พี่
ให้รถสวนกัน
ไม่ไหว
อ้าว ถึงแล้ว
แล้ว แต่ว่า <laughs> ต้องมาก่อน แล้วเหรอ
ใช่ปะ
ลานอาหาร
ทุ่งหญ้าสวาน่าเหรอ เดินมา
แต่แกจะไม่พักนะ
วิวนึง
ใช่ครับ
นี่ แวะถ่ายทุ่งหญ้า ไอ้ทุ่งนานะครับ ที่เกี่ยวแล้ว
เสียงวัว
คือนี่ครับ คือคือกระดิ่งวัว เวลาเขาไปปล่อยในป่าเนี่ยเขาจะจำเสียงกระดิ่งของเขาวัวใครวัวมัน
อ๋อ
เอากระดิ่งเสียงไม่เหมือนกันเหรอฮะ
ไม่เหมือนกันครับ ก็คือถ้าเขาฟังเนี่ยเขาเขาไปป่าเนี่ยเขาเวลาเขาขึ้นไปป่าเขาจะฟังเสียงกระดิ่งวัว แล้วเขาจะไปไล่ต้อนมาไม่ให้มันไปไกลครับ
อ๋อเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าเสียงไม่เหมือนกัน
อ่ามันจะเขาเขาจะจำของเขาได้ครับวัวใครวัวมัน
กระดิ่งเสียงไหม เออของเขาเนาะ
อืม
นึกว่ามีงานวัด
ใช่ครับ
มีเสียงกระดิ่งด้วย
เออเออแปลกดี
เนาะ
เรียนไม่ใช่มีคือแต่ก่อนนามันมีแต่หินเนาะ
ครับ
แล้วเขาก็จะเอาขุดก้อนหินเอาไปกองกองกองไว้เพื่อเพื่อที่จะทำนานะครับเพื่อจะทำเป็นคันนาเนี่ย
อ๋อหินไปกองกองไว้ แต่หินก็ไม่ได้ทิ้งไปไหน
ไม่ทิ้งไปก็อยู่นั่นแหละครับ ที่เขาก็ทำเป็นห้องน้ำ
อืม
บ่อบ่อเย็นใช้เป็นห้องน้ำ
อ๋อ ระวังขี้วัวนะครับผมเขาบอกมีขี้วัวแถวนี้เพื่อทำเป็นปุ๋ยเลยเขาทิ้งไว้เลย นั่นแหละนั่นแหละเดินไปตรงตรงที่มันมี อ่า ตรงที่มีขี้
เดินเท้าไป
ฮะ
ง่วงเลย
อากาศดีเย็นสบายตอนนี้
แต่บัวเขาเยอะเนี่ยเลยเขาเอากลับบ้านนะ
เยอะ
อะไรนะวะ
ต้นไม้ เหมือนสันเขาอะตรงนี้เป็นสันเขา นี่ไง อ๋อถ่ายวิวนี่
กลับทางถนนได้เลยพี่
<laughs> ใช่ ตอนนี้มาอีกจุดหนึ่งครับจุดถ่ายมุมสูงนะครับผม นาอยู่ด้านล่างเลย ไป ยืนข้างล่างครับ อืมใช่มันเหี่ยวไปแล้ว เรามาแวะอีกที่หนึ่งนะครับผม ไร่กระหล่ำนะครับทริปนี้แวะหลายที่เลยคุ้มเลยครับ คันละห้าร้อยบาท
จะไม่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 ใช้ยาไม่ใช่ยา เพราะว่าตอนนี้มันพ่นยาน่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่าดูแล้วมันเข้าหัวจะได้ตัดแล้วนี่ พ่นยาไม่ได้เพราะเดี๋ยวเขาพอพ่นยาเขาจะตัดไปตรวจสารไม่ผ่าน
อ๋อเขาตรวจสารด้วย
อ่า ตรวจสารที่โครงการหลวงนะครับ
โอเค
อันนี้เป็นพื้นที่ของโครงการหลวงป่ะคะของชาวบ้านเอาไปส่งโครงการหลวง
ไม่ใช่ของชาวบ้านครับ ชาวบ้าน ใช่ครับ
โหนิ่มมาก
ระวังลื่นนะมันเปียก จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม อีกที่หนึ่ง
อันนี้เ
อืมตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปแล้ว แต่ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นก็จะขึ้นฝั่งนี้ เย็นดี
ตรงนี้มันจะเห็นเห็นวิวเหมือนกับว่าเราอยู่ในแอ่งกระทะอย่างที่ผมว่าแต่ก่อนป่าพวกนี้มันมีแต่ฝิ่นครับ
อืม
แต่นี่เป็นฝิ่นหมดเลย
อืม
ยังหลงเหลือสักต้นไหมพี่
ไม่มีแล้วครับ
<laughs> อยากจะลอง
มี
อืมกลับมาถึงที่พักแล้วครับผม จากที่เราไปถ่ายรูปกันมาหลายๆจุด เดี๋ยวเรารอมากินข้าวเย็นกันครับ ที่นี่เขาจะ เออเออเอออ่า อาหารเย็นเรามาแล้วนะครับผม นี่เลย ก็มีแกงจืดไข่เจียวน้ำพริกนะครับ วันนี้ไม่มีหมูกระทะ <laughs> เพราะที่นี่เขามีได้ ก็วิถีชาวบ้านครับ เขาก็จัดอาหารแบบนี้มาให้ เป็นโฮมสเตย์ โอเคครับ มากินข้าวกัน Good morning ยังไงครับยามเช้าวันนี้
อืม หนาวที่สุดเลย
หนาว บ้านกระท่อมนะครับ
หัวฟูเลยอะ
อากาศยามเช้าเงียบสงบ สดชื่น เมื่อคืน
ไม่เห็นโรงเรียนเลยเนาะโรงเรียนอยู่ไหนวะ
มีข้างในผ่านผ่านมาแล้ว
อ๋อโรงเรียนขุนแปะ
อ่า
โรงเรียนใหญ่
เมื่อคืนหลับเป็นไงบ้างครับ อากาศที่นี่
เออ อากาศหนาวแต่ก็หลับหลับดีหลับสนิทอยู่
ครับ เพราะว่าเหนื่อย <laughs> แต่อากาศไม่ได้เย็นมาก
คน
แต่ว่าเรารู้สึกเย็นมาก เพราะว่ากระท่อมเป็นแบบไม้ไผ่ปะไม้สานอะไรสักอย่างเนี่ย
อืมแต่เรานอนเต็นท์ก็
มัน ก็ไม่ค่อยหนาวเนาะ
อืม
ที่นี่รู้สึกจะเย็นหนาวเย็นเลยแหละ เพราะว่าอากาศมันถ่ายเทฮะ ข้างในมันการถ่ายเท กินกาแฟกันดีกว่า เดี๋ยวรออาหารเช้าที่นี่เขาเตรียมไว้ให้ไม่รู้มีอะไรบ้างครับ ไปดูกัน
อืม
เดี๋ยวเราทำกาแฟกินกันนะครับเรามาจะทำกาแฟดริปกันนะครับนี่เสร็จแล้วครับ กาแฟดริปของเช้าวันนี้ นี่ อ่ามาแล้วครับอาหารเช้าเรา เจ็ดโมงครึ่งครับเอามาให้แล้วนี่อาหารเช้ามีอะไรบ้าง อึ๊บ
เย่
นี่ข้าวต้มไข่ต้มครับผมโอเค กินกันมัวแต่เล่นเกม <laughs> ไป อ่าเรียบร้อยนะครับทริปที่ขุนแปะ
ใช่ค่ะ
ของเราครับผมได้มาพักที่นี่หนึ่งคืนคือที่พักชื่อว่า
วิวนาโฮมสเตย์ค่ะ
วิวนาโฮมสเตย์ครับผม ก็คนละห้าร้อยบาทสองคนนะครับมีอาหาร
ใช่
เย็นและอาหารเช้าให้ครับผม
อาหารเช้าใช่ค่ะ
ที่พักเงียบสงบครับผม อากาศสบายแล้วก็เราก็ได้ไปถ่ายสวนดอกไม้รูปเยอะแยะมากเลยครับเมื่อวาน
ดูใช่ค่ะ ไปกับพี่ที่เขาอยู่ที่พักอะค่ะ
ครับก็แชร์กัน
ก็กลุ่มละห้าร้อย
เอ้ยคันละห้าร้อยแต่แชร์คนละครึ่ง
เออคันละห้าร้อย
เหลือสองร้อยห้าสิบครับผมก็แนะนำครับเช่ากับที่รีสอร์ทโอเคครับไปได้หลายที่เลย
ไป ทั่วเลยค่ะเขาพาไปแต่ละจุดแต่ละจุด
ใช่ ไปตั้งแต่สามโมงครึ่งยันเกือบหกโมงเลย
ห้าใช่ห้าหกโมงหกโมง
ใช่ ไปหลายสวนหลายที่เลยครับก็สนุกดีครับทริปนี้อากาศดีถึงจะหนาวไปหน่อยนิดนึง <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบพวกเราก็
หนาวมาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบาย
บ๊ายบาย